ประเด็นดังกล่าวนะคะทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูเก็ตค่ะมีการบุกไปจับบ่อนนะคะกุ้งปลานะคะซึ่งห่างจากโรงเรียนกระทู้ไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรได้นักพนันทั้งชายทั้งหญิงกว่าสิบเอ็ดคนค่ะหลังจากที่ Facebook ของคุณชูวิทย์ Number Five ออกมาแฉค่ะ ในช่วงค่ำของวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะท่านพันตำรวจเอกวันชัยปาละวันค่ะผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตและพร้อมด้วยนะคะท่านพันตำรวจโทเสริมขวัญนิมิตนะคะรองผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตและเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมของสถานีตำรวจภูธรทุ่งทองค่ะนำกำลังชุดจับกุมนะคะและก็สายตรวจกว่า สิบห้า นายบุกเข้าไปจับกุมนักพนันชายหญิงนะคะที่กำลัง ก้มหน้าก้มตากันเล่นพนันนะคะกุ้งปลาอยู่บริเวณภายในโรงเรือนที่ไม่มีเลขที่
ครับ
ห่างจากโรงเรียนนะคะเทศบาลบ้านกระทู้ซึ่งอยู่ในซอยของโรงเรียนบ้านบ้านกระทู้นี่แหละค่ะประมาณสักเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะก็สามารถจับกุมนักพนันได้กว่า
ครับ
สิบเอ็ด คนนะคะพร้อมกับอุปกรณ์การเล่นพนันกุ้งปลาอย่างเช่นพวกจานรองนะคะลูกเต๋าหรือแม้แต่เงินสดอีกประมาณ
ครับ
สามพันเก้าร้อย บาทค่ะหลังจากนี้ก็จะมีการควบคุมตัวนักพนันทั้งหมดนะคะไปที่สถานีตำรวจภูธรทุ่งทองเพื่อดำเนินคดีต่อไปนั่นเองค่ะ
คือเรื่องราวเนี่ยสืบเนื่องมาจากหลังจากที่ Facebook ของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์
ค่ะ
Number Five เนี่ยนะครับออกมาระบุข้อความนะครับซึ่งก็มีการแฉหลากหลายพื้นที่เลยอย่างในจังหวัดภูเก็ตของเรานะครับก็มีข้อความโอ้โหข้อความเขาก็เด็ดจริงๆนะฮะ
ค่ะ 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 ว่า
จังหวัดภูเก็ตมีการลักลอบเปิดบ่อนการพนันในพื้นที่หลายแห่งโดยเปิดให้บริการสำหรับคนทั่วไปที่ชอบเล่นการพนันเข้ามาเล่นได้นะครับขณะที่สภาอภิปรายเรื่องงบประมาณด้วยข้อมูลลีลาเดิมๆซ้ำๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลบ่อนการพนันนี้ขอมอบเป็นของขวัญให้กับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดซึ่งจริงๆพวกท่านคงทราบดีอยู่แล้วนี่ข้อความตรงนี้นะฮะ
ค่ะ อือฮึ
ถือว่าแรงทีเดียวนะครับส่งผลให้ทางด้านของพลตำรวจตรีชนสิทธิ์วัฒนวรางกูลนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต
ใช่ค่ะ ค่ะ
สั่งการไปเลยนะครับให้ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเนี่ยออกสืบหา
ค่ะ
แหล่งลักลอบเล่นการพนันดังกล่าวนะครับแล้วก็สามารถจับกุมได้ในที่สุดครับ
ค่ะทางด้านท่านชุดจับกุมนะคะท่านผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะท่านก็บอกว่าคือสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งลักลอบการเล่นพนันเป็นครั้งคราว
ครับ
คือไม่ได้ตั้งเป็นเป็นหลักเป็นฐานว่าอย่างนั้นเถอะนะคะแต่ก็จุดนี้เนี่ยเคยมีการจับกุมไปแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะก่อนหน้านี้ก็มีการลักลอบชนไก่นะคะแล้วก็มีการจับกุมไปแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่เข็ดค่ะ
อืมครับ ครับ ครับ
ยังมีการลักลอบเล่นการพนันอีกต่อเนื่องนะคะส่วนข้อมูลบ่อนการพนันจาก Facebook ของคุณชูวิทย์ Number Five เนี่ยนะคะที่ยังมีแฉจุดอื่นๆอีกเนี่ยนะคะท่านบอกว่าเป็นข้อมูลที่ดีเหมือนกันซึ่งก็จะมีการสืบหาแล้วก็ติดตามหาเบาะแสต่อไปแล้วก็จะมีการขยายผลการจับกุมต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
ครับ อืม ครับ